ทำไมต้อง iPhone สิบสาม จุดเด่น ห้า ข้อ เราไปชมกันค่ะ หลังจากที่ iPhone สิบสาม ได้เปิดตัวเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น และไม่พลาดที่จะเปิดตัว Apple Watch Series เจ็ด สาวก Apple ไม่พลาดอย่างแน่นอน Apple Watch Series เจ็ด มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นสีใหม่คือสีเขียว ที่บ่งบอกถึงความนุ่มนวลและแข็งแกร่ง Apple Watch นาฬิกาที่คนรักสุขภาพไม่ควรพลาด ด้วยดีไซน์ที่เรียบหรูทันสมัย บวกกับระบบการใช้งานที่เยี่ยมยอด Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ปรับแต่งจอ โอ แอล อี ดี ให้มีความสว่างมากขึ้นสูงสุด พัน ถึง พันสองร้อย นิต เรื่องของเฉดสี สิบสาม มินิและ สิบสาม มีสีใหม่และสีเดิมคือ Starlight Midnight น้ำเงินชมพู ดีไซน์ด้านหน้า Ceramic Steel ด้านหลังแบบกระจก รุ่น สิบสาม และ สิบสาม Pro Max มีสีกราไฟต์ทองเงิน Sierra Blue ดีไซน์ด้านหน้า Ceramic Steel ด้านหลังแบบกระจกผิวด้าน ชิปประมวลผล Apple เอ สิบห้า Bionic ระบบ เอ ไอ ที่ช่วยให้การทำงานลื่นไหลยิ่งขึ้น จัดว่าเป็นชิปการประมวลผลที่เร็วที่สุดในโลก ที่รองรับการประมวลผลได้สูงสุด สิบห้าจุดแปด ล้านล้านรายการต่อวินาที กล้องระดับมือโปรด้วยความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รับแสงได้มากขึ้น แบ่งเป็นกล้อง telephoto wide และ ultra wide ชุดเลนส์ เจ็ด ชิ้น ไว้สำหรับ LiDAR แค่ในรุ่น สิบสาม Pro และ สิบสาม Pro Max ถ่ายวิดีโอแบบมือโปรระดับโรงภาพยนตร์ แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานขึ้น ตัวเครื่องจะหนักและหนาขึ้นเล็กน้อยในทุกรุ่น เพื่อเพิ่มความจุของแบตเตอรี่ภายใน ฟีเจอร์ภายในดีขึ้น แรงขึ้น ฉลาดมากขึ้น อาทิ เชื่อมต่อ ห้าจี เร็วขึ้น แต่ประหยัดพลังงานได้มากขึ้น ค่ะ และนี่คือทำไมต้อง iPhone สิบสาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้